สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นะครับ กับคัดเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ระดับชั้นป .4 by ครู Fantar นะครับ วันนี้นักเรียนป .4 เรายังอยู่ในหน่วยที่ 6 นะครับ เป็นเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องยังเป็นเรื่องของเมื่อวานที่เราพูดกัน เป็นเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ เมื่อวานนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องของการหาเศษส่วนที่เท่ากันด้วยวิธีการคูณใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะลองมาหาอีกวิธีหนึ่งดูนะครับว่าจากที่เราใช้วิธีการคูณไปแล้วนะครับ เมื่อวานเราเข้าใจ concept แล้วว่า ถ้านักเรียนต้องการหาเศษส่วนที่มันเท่ากันนะครับ นักเรียนก็นำตัวเศษส่วนที่เขาให้มาเป็นตัวโจทย์นะครับ นักเรียนก็เพียงแค่หาจำนวนนับจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับ มาคูณเข้า โดยคูณทั้งตัวเศษและส่วนนะครับ ก็คือคูณทั้งตัวที่อยู่ด้านบนแล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ แล้วผลคูณที่เกิดขึ้นจากการนำเศษคูณกับจำนวนนับนะครับ แล้วก็จากการนำส่วนคูณกับจำนวนนับ ตัวที่เกิดขึ้นมาที่เป็นเศษส่วนใหม่ เราจะเรียกมันว่าเศษส่วนที่เท่ากัน ทีนี้นะครับวิธีในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการหาเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ กับเศษส่วนที่กำหนดให้ แต่เราจะเปลี่ยนจากวิธีการคูณมาเป็นวิธีการหารนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการก็คล้ายๆกันกับเมื่อวานนะครับ เพียงแค่นักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างกันเลยนะครับ จากตัวอย่างที่ครูกำหนดให้มา ครูกำหนดให้เศษส่วนคือเศษ 16 ส่วนด้วย 12 เศษ 16 ส่วนด้วย 12 ถ้าครูต้องการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนจำนวนนี้นะครับ เราก็เพียงแค่หาตัวเลขหรือจำนวนนับจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะครับ มาหารทั้งเศษและส่วน เหมือนกันกับเมื่อวานเลยครับ เมื่อวานนักเรียนนำจำนวนมาคูณทั้งเศษและส่วน แต่วันนี้เราจะนำจำนวนนะครับ มาหารทั้งเศษและส่วนเหมือนกัน ซึ่งวิธีการนะครับ ตรงนี้ก็นักเรียนสามารถเช็คหรือดูจากแม่สูตรคูณได้เลยนะครับ ก็จะสามารถช่วยให้เรานะครับ หาเศษส่วนที่เท่ากันนะครับ กับเศษส่วนที่กำหนดให้ได้เร็วขึ้นอ่ะมาดูตัวอย่างครับจะทำยังไง จากเศษส่วนที่กำหนดให้คือเศษ 16 ส่วน 12 นะครับ ครูก็มากระจายออกเลยอ่ะกระจายออกครับ กระจายออกเป็นเศษ 16 ส่วนด้วย 12 ทีนี้วันนี้เราเป็นการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดด้วยวิธีการหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจากเมื่อวานที่เราเป็นเครื่องหมายคูณ วันนี้ก็จะกลายมาเป็นเครื่องหมายหารนั่นเอง พอได้เครื่องหมายหารแล้วขั้นต่อไปนักเรียนทำอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนลองพิจารณา จำนวนนะครับของเศษส่วนทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน ลองดูว่าใน2ตัวเนี้ยนะครับทั้งเศษและส่วนเนี่ย มีสูตรคูณแม่ใดนะครับมีสูตรคูณแม่ใดที่มีผลลัพธ์เป็นเลข2จำนวนนี้ นะครับจะต้องอยู่ในแม่เดียวกันนะครับจะต้องอยู่ในแม่เดียวกันเอาเรามาลองเช็คแม่แรกเลยนะครับแม่แรกเลยเริ่มที่แม่2นักเรียนคิดว่า2สามารถหาร16กับ12ได้ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูนะครับดูในสูตรคูณเดี๋ยวคุณครูลองพิสูจน์คูณดูนะครับ เราลองดูที่สูตรคูณแม่2นักเรียนมองเห็นไหมครับ สูตรคูณแม่2แล้วเราลองดูซิว่ามีผลคูณในสูตรคูณแม่2เนี่ยมีจำนวน16กับ12ไหมถ้าเราไล่มานะครับเราไล่มาปุ๊บเราเจอแล้ว12อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ12เกิดจากอะไรเกิดจาก2ไปคูณกับ6ได้ผลลัพธ์เป็น12ต่อมาอีกหนึ่งจำนวนคืออะไรครับคือ16 16มีไหม16มีเหมือนกันนะครับคืออยู่ตรงนี้ ผลคูณ16เกิดมาจาก2คูณกับ8นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง16แล้วก็12มีอยู่ในสูตรคูณแม่2เราสามารถนำ2ไปหารได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกจำนวนแรกที่ครูจะนำมาหารครูก็ใช้เลข2นะครับเหมือนกันกับการคูณเลยถ้าคูณบนก็ต้องคูณล่างคูณเศษก็ต้องคูณส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับหารบนก็จะต้องหารล่างหารเศษก็จะต้องหารส่วนด้วยจำนวนเดียวกันครับก็จะได้เป็นเศษ16ส่วน12หารด้วยเศษ2ส่วน2นั่นเอง พอได้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็หารออกมาปกติครับ หารออกมา16หารด้วย2นะครับได้ผลลัพธ์ไปเท่าไหร่นะครับได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เราดูสูตรคูณแม่2แล้วใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ว่า16เนี่ยมันเกิดจากการที่เรานำ2ไปคูณกับ8เพราะฉะนั้นครับ16หาร2ก็จะต้องได้ผลลัพธ์ตัวนี้คือ8เขียน8ไว้นะครับ ต่อมาตัวที่อยู่ด้านล่างครับที่เป็นส่วน12หารด้วย2เมื่อกี้นะครับเราเช็คสูตรคูณแม่2แล้วเราจะเห็นได้ว่าผลคูณที่เป็น12เกิดจากการนำ2ไปคูณกับ6ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น12หาร2ตัวนี้ก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ6ก็เกิดเศษส่วนใหม่เกิดขึ้นมาครับก็คือเศษ8ส่วน6ได้มาแล้วนะครับจำนวนที่1ใส่สัญลักษณ์ขีด เส้นขั้นกลางไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้เรารู้ว่า ตรงนี้มันเป็นเศษส่วน ได้มาแล้ว 1จำนวน แต่โจทย์เขาบอกว่ายังไงครับ โจทย์เขาบอกว่าให้หามาข้อละ 2จำนวน เพราะฉะนั้นเราก็หามาอีก 1จำนวนเหมือนกันครับ หามาอีก 1จำนวนเหมือนกัน อ้าว ก็วิธีการเหมือนเดิมครับ เอาเศษส่วนที่เป็นตัวโจทย์กำหนดให้เนี่ยมาเป็นตัวตั้งต้นไว้ก่อน ก็คือเศษ 16 ส่วน 12 นั่นเองนะครับ ใส่เครื่องหมายหารให้เรียบร้อย ใส่เครื่องหมายหารให้เรียบร้อย เสร็จแล้วทำอย่างไร เสร็จแล้วไปเช็คที่สูตรคูณของเราครับ เช็คที่สูตรคูณของเรา เหมือนเดิมครับ ให้นักเรียนไปดูจากสูตรคูณว่ามีสูตรคูณแม่ใดที่มีผลคูณเป็นทางเลข 12 แล้วก็เลข 16 ในแม่เดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่เราเช็คแม่ 2 ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเช็คแม่ 3 ดู แม่ 3 มีผลคูณที่เป็น 12 และ 16 ไหมเรามาไล่มาปุ๊บ อ้าวเจอแล้วนะครับ ตัวเลขแรก 12 12 เกิดจากการนำ3มาคูณกับ 4 ได้เท่ากับ 12 ลองไปหาตัวที่ 2 ดูสิครับ 16 มีไหม ถ้าเราไล่ลงไปต่อก็จะเห็นเป็น 15 18 ซึ่งไม่มีเลข 16 ใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีเลข 16 ทำอย่างไร ก็ให้นักเรียนผ่านไปดูสูตรคูณแม่ต่อไปครับ คือแม่ 4 เช็คเหมือนเดิมครับ มี 12 ไหมมีแล้วนะครับ 12 เจอแล้วอยู่ตรงนี้ 12 เกิดจากการนำเลข 4 ไปคูณกับ 3 ได้ 12 ไปเช็คหาอีกตัวหนึ่งครับ มี 16 ไหม16 มีแล้วครับ อยู่ตรงนี้ 16 เกิดจากการนำ4 ไปคูณกับ 4 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าทั้งจำนวน 12 และ 16 อยู่ในสูตรคูณแม่ 4 ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนต่อไปที่เราสามารถนำมาหารได้ก็คือเลขอะไรครับ คือเลข 4 นั่นเอง เลข 4 หารบนนะครับ ก็จะต้องหารล่าง หารเศษก็จะต้องหารส่วนเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนนะครับจำนวนแรกเลยนะครับ ก็หารเลขปกติมาดูครับ 16 หาร 4 ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ เมื่อกี้เราเช็คแม่สูตรคูณแล้วใช่ไหมครับ แม่ 4 สูตรคูณแม่ 4 ผลคูณที่ได้ 16 เกิดมาจากการนำ4ไปคูณกับ 4 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเศษตรงนี้ที่เกิดขึ้น 16 หาร 4 ก็เป็น 4 นะครับ ได้ 4 ได้ผลลัพธ์เป็น 4 นั่นเอง ต่อมาในตัวส่วนครับ ผลคูณที่ได้คือ 12 ซึ่ง 12 นะครับ จากที่เราเช็คสูตรคูณแม่ 4 มันเกิดจากการนำ4ไปคูณกับ 3 เพราะฉะนั้นครับ 12 หารด้วย 4 จึงได้ผลลัพธ์ที่เป็น 3 นะครับ ส่วนของเราก็เป็น 3 นั่นเอง เห็นไหมครับว่าได้เศษส่วนใหม่เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่สัญลักษณ์เส้นคั่นกลางไว้นะครับ เพื่อให้เป็นเศษส่วน นะตอนนี้เราได้มาครบ2จำนวนหรือยังครับได้มาครบ2จำนวนแล้วนะครับเมื่อเราได้มาครบ2จำนวนแล้วปุ๊บนักเรียนก็ไปสรุปคำตอบครับอ้าวตอบว่าอย่างไร ตอบนะครับจากโจทย์เขาให้เราหาอะไรนะครับกิจกรรมเขาให้เราทำอะไร เขาให้เราหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้โดยการใช้วิธีการหารนะครับข้อละ2จำนวนเพราะฉะนั้นเวลาเราสรุปคำตอบนักเรียนก็นำเศษส่วนที่เป็นตัวโจทย์มาครับก็คือเศษ16ส่วนด้วย12จะมีค่าเท่ากับอะไรบ้างครับที่เราหาได้เมื่อกี้ตัวแรกนะครับเกิดจากการหารด้วย2ทั้งเศษและส่วนได้ผลลัพธ์ออกมาคือเศษ8ส่วน6อันนี้คือตัวที่1ใช่ไหมครับนักเรียนก็เขียนเศษ8ส่วน6ไว้ ส่วนจำนวนที่2นะครับจำนวนที่2ที่เราได้ก็คือเศษ4ส่วน3ซึ่งเศษ4ส่วน3เกิดจากการนำ4นะครับมาหารทั้งเศษและส่วนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่2ก็คือเศษ4ส่วน3ใส่คอมมาคั่นไว้ครับ เสร็จแล้วใส่สัญลักษณ์คั่นกลางให้เรียบร้อยนะครับเพื่อแสดงถึงความ เป็นเศษส่วนเราจึงสามารถสรุปคำตอบข้อนี้ได้ว่าเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนเศษ16ส่วน12ด้วยวิธีการหารคือเศษ8ส่วน6และเศษ4ส่วน3โดยเศษ8ส่วน6เกิดจากการนำ2มาหารทั้งเศษและส่วน และเศษ4ส่วน3เกิดจากการนำ4มาหารทั้งเศษและส่วนนะครับเห็นไหมครับว่าการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดด้วยวิธีการหารก็ไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ต่างกันนะจากเมื่อวานเป็นวิธีคูณนะครับคูณด้วยจำนวนใดก็คูณเหมือนกันทั้งบนและล่างวันนี้ก็เหมือนกันครับวิธีการหารหารด้วยจำนวนใดนะครับก็จะต้องหารเหมือนกันทั้งบนและล่าง แต่การหารจะแตกต่างจากการคูณตรงที่ว่านะครับการคูณเราใช้จำนวนใดคูณก็ได้ ส่วนการหารนักเรียนจะต้องไปดูจำนวนที่สามารถหารทั้งเศษและส่วนลงตัวนะครับถ้าหารไม่ลงตัวใช้ไม่ได้นะครับจะต้องหารลงตัวเท่านั้นนะครับนักเรียนก็กลับไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับในหนังสือเรียนของเราได้สำหรับภาระงานประจำชั่วโมงนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนของเราหน้า 26 นะครับ แบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า 26 ทำข้อ 2 ใหญ่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อย่อยนะครับ ให้ทำทั้ง 2 ข้อนะครับ ด้วยการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนนะครับ ที่กำหนดด้วยวิธีการหารข้อละ 2 จำนวนนะครับ เมื่อวานการคูณเราหา 3 จำนวน แต่การหารเราเอาแค่ 2 จำนวนพอนะครับ นักเรียนก็แสดงวิธีคิดออกมาเหมือนตัวอย่างที่ครูให้ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปคำตอบนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ อยากจะสอบถามครู หรืออยากให้ครูตรวจเช็คคำตอบให้เบื้องต้นนะครับ ให้นักเรียนทักเข้ามาสอบถามใน inbox ส่วนตัวได้นะครับ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มชั้นเรียนนะครับ ให้เก็บไว้ในสมุด และเมื่อเปิดเรียนออนไซต์ได้ตามปกติ ครูจะตรวจเช็คงานให้ย้อนหลังนะครับสำหรับชั่วโมงออนไลน์คณิตศาสตร์ป.4 เรื่องเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดด้วยวิธีการหารนะครับ คงจะยุติไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลาสออนไลน์คณิตศาสตร์ป.4 ครั้งต่อไป สวัสดีครับ